หัวใจเต็งตอด
อย่าลงมาบ่ฮอดได้
คือเรื่องถอดเกิบบ่
ฮะ
ข่อยอยากถอดเกิบข่อยย่าน
เอาบาทนี่ถอดก็ถอดได้บาทนี่เนาะฉันไปบ่ฮอดได้
ถอดก่อนข่อยยันพาลูกโบกมือ
ไม่ถอด
แม่ได้แม่หูนี่ หูกระโปรงยัง
อ๋อนะ
เป็นคือส่วนรอบชีวิตอันนี้
อ๋อพี่น้อง หัวใจเต้นแห้งอีดีตอนนี้ อุ้ยสั่นน่ะผู้น่ะคนน้อยใจไปเลยลูกไปเลย ว้าอานนท์สิขึ้นภูบ่ลูกอะนะ อานนท์สิขึ้นภู สบายดีสบายดี โดยเปิดคลิปมาเมื่อนี้ฮอด วัดภูสะเหล่าเลยเด้อพี่น้องเอ้ยพาป้าดุงมาเลาะ วัดภูสะเหล่าเนาะมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งอยู่ลูกมาส่องเบิ่งทางนี้อยู่ มาส่องเบิ่งทางนี้อยู่ พี่มาขึ้นอยู่บ่องกลางนี่ลูก
แม่นุ่นรับ
สบายดีเด้อ โดย
นั่นก็เป็นน้ำนะทางนั้นเนาะ
โดย
เอาได้น้ำนะเพิ่น
ถามว่าเสียเพิ่นเอามาให้
เออ
เตรียมไว้บ่ยันขึ้นมาฮอดบ่
ขวดนึงว่าชื่อพี่พอนู่นชื่อเป็นแพ็ค
เออเอาไว้เพื่อหลานว่าวู้ไปแล้ว ไปแล้วพุ่นอันนู้นน้อยข่อยพุ่นแม่ตู้สิน้ำทันอยู่บ่ล่ะบาดนี้
อ้ามาคนที่ชนไหน
ว้าไล่จะขันแล้วลูก ไล่จะขันแล้ว
ผู้นู่นหันขมูมาที่หัวมันโช
30 31ลูกผู้ป้าอย่าพาแล่นลูก แล่นในเดียวเฮาสิบ่ฮอดเลยลูกละมันเมื่อยก่อนได้ มันค่ำพี่น้องเลยเนาะเพื่อมาฮอด ยังบ่ทันได้ฮอดสิใส่กันเศร้าเลยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> เอามาฮอดใส่กันเศร้ากันเลย <laughs> ไปเลยพี่น้องมึงเนี่ย คนหน่อยเฮา เห็นหัวก็ไหลก็ดีใจนะ <laughs> เฮาสิขึ้นฮอดอยู่บ่เนาะ พอดีมาฮอดค่ำพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย พากัน มาแวะวัดภูสะเหล่าสะก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วมื้ออื่นว่าแซนว่าจังพาเพิ่นไป เบิ่งน้ำตกเนาะ
เออเจ้าเบิ่งตามป้าย
เอาคือเมื่อยไวแท้
ขาลอย มันใกล้แล้วผู้
อ๋อ
ผู้แม่พี่น้อง
หากระย่างขึ้นมา
หาก็ได้44
44แล้ว อ๋อโอ้ หากะเริ่มต้นกับหัวใจเริ่มยัง <laughs> หัวใจสั่นแห้งล่ะ
มาขึ้นผู้มันจะกล้าขึ้นบ่เฮ้ย
จังหวะนี้แหละน่ะ
หัวใจเต้นตอด
อย่าลงมาบ่ฮอดได้
คือเรื่อง
ผู้น่ะเบิ่งในลานน่ะตื่นเต้นผู้
ผู้ถ่ายรูปก็ไม่เท่าเพิ่นเด้
โอ้ไปถ่ายรูปก็ไม่เท่าแล้วผู้ บ่ได้จักเมื่อยจักนี่นี่แม่บ่ทันนะลูกท่าแม่นะลูก
ลูกตีนเจ้าน่ะอานนท์มีเท่ามีขาง เออที่เปิดแรงแรง
สิหอบขึ้นไปนำ พูนนับขึ้นไปฮอดแล้วพูน
บ่ง่ายเด้อลูกเด้อ ผู้อีกหน่อยแม่ลูกข่อยนะ
ป้า ค่อยขึ้นนะลูกค่อยขึ้นนะ ค่อยๆขึ้นนะลูก ไปแล้วผู้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหลานน้ำในเด้อว่าเวียดหลานกิ้งลงมาเลย ขึ้นบ่ทันแล้วนี่ โอ้เบิ่งมาเบิ่งมาออกมาข้างๆก่อน เพื่อขึ้น
ปล่อยสั้นแล้ว
หัวใจเต้นแล้ว อ๋อบนแนบหลังสาวแล้ว
ลูกข่อยมายุบ
ไปแล้วไปแม่แม่ตู้ไปยุบเราเลย มายุบเปียกยุบเปียกเลย
ข่อยยุบเปียกก็ข่อยย่าน ขาสั้นแท้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดหิวแล้วบ่
ปวดเกือบหิว
ไอ้ย่านเลย
มึงในลานนะแม่ตู้ ใคร สาวันว่าไงในเด้อสาวันไปว่าท่านนาน โอ้ยแล่นรีบๆไป แล้วแล่นรีบๆไป โอ้ย จะขันแล้วนี่นะ โอ้ย ผู้ไปแล้วผู้พี่น้องผู้113บ่นี่นะ นี่113
กิ้งลงมากับบ่ได้บ่นี่เหรอ
เก่งลงมาเหรอ
ไปขึ้นสู้ต่อ เอาเก่งจังเลย
เอาเอาเอา
เป็นเด่นเด้อ ถอดเกิบบ่
ฮะ
ข่อยอยากถอดเกิบข่อยย่าน
เอาบาทนี่ถอดก็ถอดได้บาทนี่เนาะฉันไปบ่ฮอดได้
ถอดก่อนข่อยยันพาลูก
โบกมือ
ไม่รู้
แม่นได้แม่หูนี่เขาใส่ตัวหัน
โอ๊ย
อยู่ในรถกู ซื้อเกือบพีชเลย
ซื้อเกือบ
ผิดตั้งแต่กระโปรงนั่นแหละ โอเคว่าฉันจะปืน
ใช้ลูกข่อยบาทนี่
แต่งตัวมาผิดบ่ คือบ่บอกข่อยก่อนดิคือบ่บอกข่อยก่อนได้ว่าสิมาปืนผู้ว่ะ
ใส่กระโปรงไปปีนนั่นปีนพาย
ถอดเกิบเลยนะพี่น้อง
ขึ้นไล่ว่าเจ้าล่ะ มึงแม่ลูกน่ะขึ้นไปฮอดพุ่นล่ะโพ
เจ้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย
สู่ต่อสู่ต่อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้แม่ตู้เต้นถอดเกิบขึ้นไปแล้วผู้ หิวเกิบย่างเลยพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อสาวแม่ตา ระวังเด้อระวังเด้อ โอ้โอ้โอ้ คือสั้นแท้เนาะพี่น้อง โอ้เด้อ เออเออเออ มึงในไม่ตู้ข้านขึ้น ปูไม่ตู้
เขาสิบงแงนได้ไหม เขาสิก้มหน้าก้มตา
โอ้ย
อุ้ยชัน
ปูทางนี้
คุบกระโปรงยัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อเด้อ
เห็นคือสนรอบชีวิตอันนี้
อ๋อพี่น้อง หัวใจเต้นแห้งดีตอนนี้ อุ้ยสั่นอ่ะ โอ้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 
อุ้ยบ่เอิญโลกกลัวความสูงบ่วะ
เนาะ
มันคือสั่นนะ
เออคอยแล้วคอยก็ว่าอยู่มันคือสั่นมันลงเขาสิลงมาไล่บ่ฮึ
หากินครับ
ฮะ
มันกลัวขึ้นโคกิซีดินะ
กลัวขึ้นก็กี่ซี่
ผมมันกลัวฮอดรักเสาสถานีนะ
อ๋อ โอ้ยเจ้าก็จะว่าคนเดียวเบิ่งดูได้
อย่าจะเดียวหลังเด้อ เดียวหน้าตลอด
ต้องก้มเบิ่งหัวกันหลายอย่างเดียวเนาะ
อันนู้นนั่นแม่นี่ว่าจนสิบ่ทันไล่เอา
โอ้คอย อ๋อขึ้นมาหอนพี่น้องเลย มึงในมือสั่นนะมึงเนี่ย
เจ้าบ่ย่านเนาะ
อยากไปต่อเขาว่าจะพาก่อนพาแม่ก่อนพาแม่ก่อนมาอยากไปนั่นนะ
ยังมีหัวกันไหล
มึงแน่คอยนะหัวเล็บคอยไปตามนั่นจนฮักคอยญาติถูขึ้นมาได้บ่ได้ลา
อ๋อแต่บัดลงเขาสิลงในใดบาด
ฉันอันนั้นเว้าอยู่
มีแนวจับอยู่เด้
มีอยู่หักญาติ เพิ่นจะไปต่อตั้งแต่ขึ้นมาฮอดได้น่ะ
ถ่ายเพิ่นก็ได้
โดย แม่นบ่ให้ต้องบ่ให้ฉีกนะมันเจ็บ
เอารถไปครับเอา
รถขึ้นได้บ่ ขึ้นมาไล่บ่รถนะ
อุ้ยขึ้นได้ก็บ่กล้าขี่หรอกคน
อ๋อพี่น้องเอ้ยจนสั่นนะมึงเนี่ย
ยังชันอยู่เดี๋ยวนี้
โน่แล้วอะ
โอ้
เช้าเมื่อยก่อน
แม่เพิ่นเว้าไปตายอย่างหัวเพิ่นบ่จักภาษาเพิ่น เว้าไปตายอย่างหัวเนาะ
จะจีนนะ
เอ้อ
จะจีน
ภาษาจีนบ่
ภาษาอังกฤษลูกบ่แม่นภาษาจีน
โอ้ยมึงนี่พี่เนาะ
นี่พี่น้องในมือสั่น
ว่าอาจารย์
ค่อยขึ้นมาสั่นดีๆดิ
เป็นว่าอาจารย์อังกฤษ
แม่น
เช้าเมื่อยก่อนจึงไปต่อ
ผู้ทุกเพิ่นบ่ได้เมื่อยผู้
อันนู้นจะบ่ได้เมื่อยบ่ดู
ผู้น่ะไปเก็บก้อนหิน
ยังสิบืนขึ้นไปอีกอยู่บ่
เมื่อยแล้ว
ผู้น่ะเพิ่นกองผู้น่ะเพิ่นไปกองก้อนหินผู้น่ะ
เมื่อยอยู่คือไว้กูหมู่จ้ะ
ว่าอยากจับลูกกะนำกับบ่ทัน
โอ้ยข่อยบ่ทันข่อยจับบ่ได้ตั้งแต่ตัวเองข่อยยังสิตาย
ไปจอง
ไปกองก็พอไว้ด้วย
ไปกองก็พอไป
โอ้สั่น จนหยุดกล้องอยู่กลางคันพี่น้องมือสั่นแห้งเลยคือว่าคงสิจับกล้องบ่ไหวเนี่ย ก็เลยจับห้าวขึ้นมา
ตะ ไปตาย่านเลย
ท้าทายอีหลี ป้า บุญไม่ตู้เบิ่งในทางน่ะ
มึงแน่ทางน่ะพี่น้องมึงแน่ผู้ พูดคอยเขมีมรถแซ่ๆอยู่พุ่นน่ะ
มึงในน้ำนะ
น้ำโคงก็พูดน้ำโคงก็พูดเดียวไป
อันนั้นก็ฟังลาวคือเก่าเลยพี่น้อง
แม่นเอานะเออพังอันนั้นบ่เฮามาน่ะ
เบิ่งในหมอกพุ่น
อืม นี่พี่น้องหมอคอยจะย่านฮะ ไปโอ้ยย่านจนชันรถเกิด
แม่ตู้ แม่ตู้ก็ยังบืนขึ้นมาน้ำไหลได้พี่ นึกว่าสิตีกลับลงไปตั้งแต่ อยู่กลางทางแล้ว
ข่อยว่าสิลงไปถ่าข่อยบัดกิอยากเบิ่งบัด <laughs> ข่อยก็อยากเห็น
เลยมาฮอดเลยอยากให้บุญฮอดคือกันบ่
เลยมาฮอดเลย บืนตาย
อ้าวจ้ะ
อันนู้นน่ะบ่ได้ย่านอันนู้นน่ะ
ผ่าทายอีหลี
นี่นะรถขึ้นไปก็ได้แล้วว่าแต่
เอาเจ้าขึ้นมาเสลยตอนนี้
รถขึ้นได้บ่
ตามืดแล้วหน้ามืดแล้ว หน้ามืด
เจ้ากะเสลยซ่าโพดว่าเอารถขึ้นได้
บ่ไล่ก็ไต่หิมมาจักบ่
บ่ไล่มันก็เป็นทางปกติแหละเนาะ
โอ้กี่ว่าไต่แคมไต่คูเดี๋ยวข่อยก็บ่ขี่อีกแล้ว
เออ บัดลงข่อยกะสิให้เจ้าขึ้นมาเอาเลยจ้ะ บ่กล้าลงเพราะว่า
เพราะขาลงน่ะมันง่ายกว่าขึ้นได้
บ่เซนมาให้คนลงผู้เดียวจะไปมาเอาหมู่ลงว่าซั่น
แม่นอยู่หัวใจเฮานี่แหละสั่น
ขาสั้นไปนำกันตัวว่าซั่น
โอ้ยข่อยจนบ่กล้าจับกล้องเลยแล้วปฏิเสธไปเลย
ข่อยบ่กล้าแนมหลังเลยข่อยย้าน
มือแล้วก้มหน้าแล้วก็จับสองมือเลยผู้เพิ่นไปแล้วผู้ป้าด
ไปดูไปก่อนนะพ่อ
ว้ายังมีอีกแล้วสาวกินข้าวยังมีขึ้นอีก
ยังอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่ได้สุดได้เนี่ย
ขึ้นอีกอันนั้นไปบาดนี้ข่อยจับแล้วบ่ให้พ่อเจ้าจับแล้วข่อยบ่กล้าแล้วซะมัน
อ๋อ
เดี๋ยวท้องไว้ดูฟังนี่ท้อง
ชัน
มาพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่ได้เมื่อยบ่ลูก
ไปมาแล้วข่อยบ่ได้มาข่อยบ่ได้ข่อยมา
เจ้าบ่ได้ขึ้นมาบ่
บ่ได้เมื่อยหรอกโอ้ย
โอ้
ฮะ
บ่ได้เมื่อย
โอ้ กินน้ำอยู่บ่ได้เมื่อย
กินน้ำอยู่บ่ได้เมื่อยโอ้ย
เพิ่นว่าน่ะ
ยิงยาวมาบ่เดียวเลย
กินน้ำอยู่บ่ได้เมื่อยดอกเพิ่นว่า
เนี่ยแบบว่าน้ำตำรวจทันมาเขาเลยไปต่ออีกอ่ะ
น้อยน้ำเพิ่นจนบ่ทันฝากไว้น้ำ <laughs> สาววัดว่าเบิ่งหลานเลยเหรอสาววัดว่าน้ำบ่ทันเลย
ไปนี่หายใจนะบ่ทันดิ
หัวใจสั่นดดดด
แม่บ่จับดอกแม่บ่จับดอกเพิ่นบ่ให้ตู้เต้นจับ ตู้เต้นบ่จับดอก
ป้าให้พ่อจับก็ได้พ่อหักสาว
บ่
ขึ้นมาบ่เดียวเลย
เออเก่งเก่งกว่าผู้ใหญ่อีก
น้ำกับบ่ทัน
ล้ำกับว่าท่าน
ไปยังไงไปแก้ไว้แล้วลูก
เพิ่นเขียนมาในนั่นน่ะอ่านมึงดู
อ่านมึงอยู่2,000บ่นะ2,000สี่ขันบ่หรือว่าในได้
อ๋อตัวนี้น้อยลงเยอะเลย อ๋อ
อ้าว
เมื่อยแท้เลย
ยังบ่ถึงนะพี่น้องหากะได้ครึ่งหนึงยังบ่ถึง
เพิ่นมึงบ่
อ๋อยังยาววะลูก
ผู้ไปก็ถามแม่นี่ก็ลูกล่ะ
เนาะ
โอ้
ตั้งแต่เริ่มขึ้นมา แล้วก็ยิงยาวถึงฮอดเทิงเลยพี่น้อง
เมื่อยพี่น้อง
บ่ได้เข้าเมื่อยเลย
โอ้ยข่อยนั่งรถเบิดมือข่อยยังบ่ได้เจ็บหัวข่อยมานะข่อยมานี่ข่อยเจ็บหัวตุบเลยข่อยบื้นขึ้นข่อยญาติ
ขึ้นมานี่บ่เจ็บหัวติ
ข่อยญาติ
เก่งแน่เจ้าขึ้นมาวันพี่นะ
ข่อยญาติจนสั่น บ่ตัวนี้มันบ่ได้เสียวปานไหน
โตอันเฮาขึ้นมาแตะวิดน่ะเนาะ
อ๋อโธ่ไผบ่รอดตัว
เสียวแห้งอีดี
ทำรอดตัวนั้นน่ะแม่นได้บุญนะคือสิเพิ่นแม่นเว้านี่
ตลอดตอนนั้นน่ะแม่นได้บุญไหมตัว
เอ้ยข่อยคานขึ้นมาบ่
อันนี้ยาวอยู่
ถ่าทายความแข็งแห้งอีดีเนาะพี่น้อง
ในยวกขึ้นมาพอดีอันว่าแกะหามเอา
ป้าชันอีกแล้วบาทนี้ เซาเมื่อยก่อนเซาเมื่อยก่อน
บ่ได้เมื่อยอีกดิเพิ่นน่ะ
เนาะ ระวังตกอีก เซาเมื่อยก่อนลูกเซาเมื่อยก่อนจังขึ้น อ๋อ คนน้อยเฮาเก่งแท้
นั่นแหละไปต่อบ่ลูก ไปย่างขึ้นเรื่อยๆ ไป ไปย่างไปถ่าเด้อ
ชาวแววตาหมด
จะมา คนกลัวถ่ากันนะกู
ส่งไม่แต่ขี้ดินนะ
100 แล้วลูก เออ 100 แล้วนี่
พันบ่ ร้อยบ่
ร้อยแล้ว
โอ้ 100 บ่ลูก แม่นบ่ ร้อยขั้นลูก มันคือเมื่อยแท้
ยังบ่ได้เมื่อยอีกดิเพิ่นน่ะ
บ่แลกกะเล็กน้อยตั้งเก่งอีหลีเนาะ บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิย่างมาฮอดปานนี้แหละ
ในหูแล้วตาย
เซาเมื่อยก่อนก็ได้ แล้วจังขึ้นไปอีกไหมตุ๊ อ้าว พ่อเพิ่นขึ้นไปนำอยู่เด้ นะ พ่อเพิ่นขึ้นไปนำอยู่ได้อยู่ดอก สู้ๆ โดย สบายดี สู่ชีวิตนำกัน
ครั้งแรกบ่ ครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวจักเฮาลง
อ๋อ แต่
เบิ่งคนหงายลงพุ่นนะ บอกพ่อนะ คนนั่ง แต่นุ่นก็บ่จัก พ่อก็บ่จักเลย ตกเลยลูก
เออ จักว่ามีเด็กน้อยผู้เดียวนี่บ่จักมาขึ้นภูนี่บ่
เพิ่นอยู่โป้ให้ดู เด็กน้อยแถวอื่นเด้น้อยเขาบ่ขึ้นเด้
โอ้
บ่เห็นบ่
อันนู้นคือเก่งแท้ลูก
คนเขตเพิ่นน่ะบ่เห็นบ่ เด็กน้อยคนเขตเพิ่นน่ะสิขึ้นเขาลึง <coughs> เขตอื่นมาบ่เห็นบ่เพิ่นติเฮ็ดอยู่โป้ให้นะ เก่งมาก
อ๋อ บ่เคยขึ้นเนาะ
แม่น
บ่ เล็กน้อยบ่ได้รู้สึกเมื่อยคือผู้ใหญ่เฮาได้เนาะ
ข่อยจนสิตาย
หัวใจเต้นแฮงอีหลีพี่น้อง
ขึ้นมานี่บ่มาบ่ได้แท้ ตัวอ้วนลบลง
ฮอดขั้นนั้นว่าโตน่ะเนาะ ฮอดขั้นโตสั้นๆ ได้ลบลง
ข่อยจนปวด
บ่ฮอดขั้นสั้นน่ะ หัวใจจนเต้น โอ้ ขึ้นไปฮอดแล้วบ่พ่อ ขึ้นไปฮอดเทิงพุ้นแล้ว สุดแล้ว
ข่อยมาแต่พูน
โอ้ ขี่รถขึ้นมา
บ่ ย่างเลย
ย่าง โอ้ ฮอดเลย
นอบเลย
ย่างฮอดพุ้นเลยแหละ มาลงทางนี้บาดนี้ หกลักไกลเติบเลยเนาะ สำหรับย่างไปนั่นกะ ผู้ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ไปอีกแล้ว ไปสู่ต่อน้องเอ้ย บ่เคยย่างสูงปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่ง เหือแตกเหือแตน
จะข่อยวิ่งหัวซ้ำข่อยขึ้นมาบางตั้งใจขึ้นมาจะข่อยวิ่งหัวข่อยกลับลงแต่ลุ่ม
วันนั้นเป็นอะไรไหวอยู่บ่กล้าบ่ไหวอยู่บ่
ไหวอยู่คอยขึ้นเรื่อย
จะว่านั่งกัดคอย่างขึ้นเอา
ๆวิ่งหัวเลย
ฮะ
แบบว่าเฮาตกใจแล้วก็ไล่ไปเบิดจักมันยังอุ้ย
บ่เป็นแต่ขึ้นเป็นยังซะ
เนาะ
บ่เล่นน่ะใกล้สิฮอดแล้วเด้
ย่านซ้ำเอง
ขึ้นไปเช้าเมื่อยอยู่เทิงพุ่น คอยขึ้นเอาแม่ตุ จักเพิ่นสิอยากขึ้นมานำแม่นยัง เอาหลานอยู่ลุมพุ่นแล้วก็แล้ว
โอ้ยมันสิอยู่นะจ้ะ
หลานมาแฮงอยากขึ้นมาติ
โอ้ย
หลานมาแฮงอยากขึ้นมา
บ่ได้
นนเก่งกูโม
ทางนั้นเด้ไหวปะ
บ่ไหวก็ต้องไหว โอ้อยู่นี่คือสั้นแน่
อะไรอะไรถือต่อไป
ก็เมื่อยแท้200ขั้นพี่น้องเอ้ย ผุ่นอนุนแลนเลยยังบ่มีความรู้สึกเมื่อยเลย ว้าวหัวใจข่อยจนรั่วเลย
โอ้เจ้าเต้นสิแล้วข่อยเป็นวินน้ำเดือนนี่
เช้าเมื่อยก่อนไหมตุ๊
อ๋อ
เช้าเมื่อยก่อนเช้าเมื่อยก่อน
แม่เป็นวินอยู่นี่ยังใครโดนบซันอยู่ตัวนั้นตัวนั้น
โอ้นุ่นไปเลย
เนาะ
นั่นน่ะเป็นวินแต่ตัวนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้น่ะ
พุ่นพ่อไปได้พ่อเอ้ยผู้
โอ้ไปแล้วนุ่นไป
เออไปนะแม่ลูกเจ้าผู้
ไว้ดีนุ่นได้
อันเมื่อยเมื่อยน้ำลูกนี่ก็พอเฮง เล่นน้ำลูก
ป้าให้ข่อยขึ้นลงไปแล้วกลับขึ้นมาบัดนี้เนี่ยเป็นชบเลย
จะเหม็นเนาะเป็นตู้ก็ได้
โอ้ยเมื่อยเฮงโมเมนต์ว่าเมื่อยข่อยย่าน นะข่อยสั่นนะชาวแม่ตา
มาเบิ่งทางกันเฮาขึ้นมา
เฮ้ยข่อยย่านนะข่อยสั่น
ว้าคอยลงไปอันอยู่ลุ่มพุ่นรถให้กว่า
งามสิ
ไอ้เฮือนปวกเฮือนหยังบัดนี้เฮือนคนกับผู้ น้อยๆ ไปสู่ต่อพี่น้องเอ้ยเศร้าเมื่อยเลย
ผู้ดีซี่หากลับไปเจ้าเมื่อยพี่น้อง
อ้าวตัว
อุ้ยขายังสั่น
วิว ก็บ่งามปานใดเพราะว่า <coughs> เป็นยามแล้งเลยเนาะ ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย พบพ่อกันอยู่พุ่นแหละอยู่เทิงบัดนี้เนาะ250ขั้นพี่น้อง ว้าวหัวใจเต้นตุบๆ <laughs> ก็สิเป็นวินน้ำเจ้าแหละ ไป อ๋อแต่ โอ้ กกยังนี่ อันหลอนๆนี่นะ
มาพี่น้องแล้วตอนนี้ฮอดช่องเทิงอีหลีบาดนี้
ฮอดเลย
เป็นเมฆหมอกคักอีหลีเนาะ
ใช่
บ่จนบ่อยากออก
อ๋อเบิ่งจนบ่นั่นเนาะ มีหมอกอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งในทางเฮามานะ มาขึ้นมานํกันพี่น้องเอ้ย บัดภูสะเหล่า บัดแม่น้องอนุนเบิ่งนะ บ่แม่นดอกบัดภูสะเหล่า บัดภูเสาๆพี่น้อง <laughs> เพราะยังจึงเสาเมื่อย ขึ้นมาฮอดเทิงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โตสั้นนะย่านแฮง พากันย่างขึ้นมาแต่พี่เลยบ่ โอ้รถขึ้นมาแต่พูดอะไรย่างลงพี่ โอ้แสดงว่าเฮาสู้ชีวิตอีหลี
บ่เฮาก็อยากฮู้ว่าเฮาสิเก่งส่ำใด
โอ้ ท้าทายความสามารถบ่ ไปเด้อไปพี่น้องเอ้ย โดยเน่สาวแวตา อันเน่แนมขึ้นไปมีแห้งนะคะเห็นแล้วค่ะ พูนพูนพูนเทิงพูน <laughs> มีแห้งนะพูน <laughs> เห็นพระเลยเล่บุญฮอดแล้ว
ไปต่ออีกจังหน่อย
โดยจักหน่อยก็ฮอดแล้วเฮา จักหน่อยก็ฮอดวัดแล้วยังอีกหน่อยหนึง
เงินได้ไปใส่เงินมา
ข่อยเศร้าเมื่อยแล้วข่อยบ่เมื่อยแล้วข่อยเมื่อยนั่งรถนะข่อยเหื่อออกแล้วมีแห้งเลย
มีแห้งเหมือนบ่บาดนี่ มาข่อยคือหัวใจเต้นกูก็
ตอนแรกน่ะเมื่อยนั่งรถไปว่าเขา
มานั่งรถเฮาเมื่อยเฮาล้าแล้วมาออกกำลังกายนี่หายเมื่อยเลย สิแม่นสิเป็นมาสั้นมาจากลูกข่อยนะ
มีแห้งเลย
จังไปเลยนะเห็นบ่ย่างเลยนะ
แต่ตะกี้เขาคิดว่าข่อยเมารถนะ เมื่อย
<laughs> วันนี้มาย่างออกกำลังกายแล้วเช้าเลยตัวเมาน่ะแม่นบ่
แม่นเศร้าเลย
นี่เด้สาวแววมึงในควรเฮาขามมันนะมึงเนี่ย
เนาะนี่บ่
เออแนมไปเขามิมอยู่บาทนี่ ฮ่าโถ
ไปฮอดมันฮอด
ไปมาฮอดมันถึงน้ำเพิ่น
สิได้แล้วฮอดอยู่เฮา ต่อประเทศนั่นเนาะ
ตอนเพิ่นเฮ็ดก็คือสีลำบากอยู่เนาะมันสูงแบบนี้ อุ้ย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  โอ้
ยังไปฮอด
จอดก่อนจังซั่นให้ฮอดบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ ใกล้จุดหมายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เป็นคุณจะมันชิดสูงกว่ากันอีกน้อยลูก มันอีกเจ็ดแล้ว
วิวพี่น้อง ใช่ลูก
ตั้งเลยจะฮอด
โอ้
วัดนี่นะ
ฮอดเลย
ขึ้นฮอดเดียว
ป้าเจ้าคือเก่งแต่ลูกเจ้าบ่ได้เมื่อยบ่ลูกละ ฮะ
เจ้าไปเมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อยบ่
ตาพ่อมาจน
ตก
<laughs> มาพี่ลูกมาพี่
มาจน
เออถ้าพ่อมาได้จึงขึ้นบ่ ได้จึงขึ้นไปกราบเนาะลูกเนาะไปขึ้นกราบก่อนบ่ ขึ้นกราบก่อนบ่
มาจนเพิ่น
ถ้าพ่อมาก่อน
โตะเตะเตะเตะ
นี่ขึ้นฮอดเดียว
ฮอดแล้ว
ตั้งแต่อันนี้
ยังแต่อันนี้ พี่ลูกมากราบพระก่อนลูก ขึ้นมากราบพระก่อนลูกละ เอานุ่นเก่งแท้ลูกอันนี้
บ่ได้จมบ่เมื่อยเมียจังดิ
บ่ได้เมื่อยจังได้ตื่นเต้นไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย ชอบว่า พี่ลูกถามเป็นตู้ก่อนลูก กราบพระก่อนลูก มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้วเนาะ
โอ้ย
อนุนมาฮอดแล้วลูก พี่น้องเอ้ยได้บุญน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ นนอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
ภาพแข็งแรง
คัด นางคัดตะหมอบเป็นบ่ลูกคัดตะหมอบเอา นางคัดตะหมอบเอา
นั่งคือเพิ่นนี่บ่ ป้าบาดนี่
มาฮอดแล้ว โอ้เก่งแฮะบ่ได้เมื่อยบ่ลูกเจ้าบ่ได้เมื่อยบ่ลูกล่ะ
บ่
ป้าเตอ
บ่ได้จมบ่เมื่อยจังดิ
เก่งแท้คนน้อยนี่
นุ่นเมื่อยนะนุ่นเว้าหยอก
บ่หยอกคือบ่
นุ่นบ่ได้เมื่อย
แม่หัวใจจนสั่นลูกเอ้ย บิวพี่น้อง มึงแน่นุ่นนุ่นแนมเบิ่งในทางลุมพุ่นน่ะลูก
บ่เห็นฮอดบ้าน
นุ่นแนมเบิ่งได้ มึงแน่เทิงผ้าลูก
ทางใดเมืองว่าเนาะ
มึงแน่เทิงผ้าน่ะคือหยังคือพญานาคแท้
ข้าชื่อจะนาน่า
คือห่านบ่คือห่านบ่เบิ่งในใดจังหนึงคือหอนพญานาคแท้พี่น้องเลย
จะนาน่า
เออคือพญานาคบ่ลูกบ่
อยากว่าแล้วเพิ่นเฮาเห็นดอกอยาก
ขนาดอันคนพื้นที่เพิ่นยังว่าเด็กน้อยซ้ำนี่มีเพิ่นผู้เดียวได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาจนสุด
ขึ้นมาจนสุดเลย
เก่ง
บ่ได้จักเมื่อยเลย
ตกแล้วดาวกัน เออไป
พาลงไปถ่ายรูปอยู่ลุมไปลูกปะ
เกิดจาก
เอ้าไปพุ่นเลยบ่ลูกยางพากล้องเพิ่นเลยบ่น่ะ ฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ย วัดภูสะเหล่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญฮอดจอดถึง ขึ้นมาพี้ จนฮอดอันสุดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ จนฮอดอันพระใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โดย โดย จังแม่ จักหน่อยแม่ลงก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย ถ่ายวิวให้ป้าลุงเบิ่งจักหน่อย วิวมุมสูงพี่น้อง แนมลงไปน้ำโขงคือถนนหนทางนี่เนาะ ป๊าด มองเบิ่งรอบๆ พี่น้อง ตะเว็นกำลังสิตกดิน เป็นจั่งใดเจ้า อยากเย็นเนาะ ขึ้นมาเทิงหมดเย็นเนาะ
เอ้าเนาะ ขึ้นมา
อันนั้น สะท้อนแสง
ได้นู่นไปไหนล่ะ
นี่ลงไปนั่งเซาเมื่อยนำแม่ตู้
เมื่อยก่อน
เซาเมื่อยถ่ายรูปก่อน พอดีได้บรรยากาศเลยถ่ายรูปมา
มันจะบ่ฮ้อนเนาะ
แม่น แนมลงไปพุ่นเป็นสะพาน สะพานหยังก็เพิ่นฮ้องออกมาเซ่น
สะพานปากเซ สะพานหยังพุ่น
สะพานปากเซ
สะพานหยังก็
บ่แม่นเว้าอยู่ตอนมาน่ะลืมพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นฝั่งไทยได้พี่น้องเอ้ย ฝั่งพุ่นเป็นฝั่งลาวคือเก่าเนาะ
สะพานข้ามแม่น้ำโขงก็อยู่ฝั่งอยู่ลาวคือเก่า
อยู่ลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาซะ
ฮอดเนาะ
วิวอยู่ข้างเทิงพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ประมาณนี้วิวอยู่ข้างเทิงพี่น้องเอ้ย พระเนาะ อันนี้เป็นอันจอมเลย จอมวัดพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาขึ้นมาทางนั้น ความจริงแล้วน่ะรถเพิ่นขึ้นมาฮอดพี้พี่น้องแน่ บ่แซนกา โอ้ย มาเสลยตอนขึ้นมาก็สิฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> เออ พี่ วัดอยู่พี้ พี่น้องเอ้ยเนาะ วัดอยู่พี้ พระ ป๊าด หลายรูปอีหลีพี่น้องเอ้ย ผู้ อันนู้นน้อยเพิ่นขึ้นไปถ่ายรูปนำพ่อเพิ่นอยู่เทิงผู้พี่น้อง โอ้ เพิ่นขึ้นทางนั้นบ่น่ะแม่ตู้ โอ้ เพิ่นขึ้นทางนั้น <laughs> เออ
ขึ้นทางนี้ก็บ่แม่นหลายหรอ
อ๋อ มันมีบ่ไล่ทางนี้ เบิ่งทางหลังพี่น้อง พระใหญ่ที่เฮาผ่านมาเมื่อกี้นี่เนาะ อ่ะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว จอมวัดภูสะเหล่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดแบบบ่อยากย่าง บืนรอบล้มรอบตาย คือเฮาก็พากันเอารถมาเลยพี่น้องเอ้ย เอารถขึ้นมาก็ได้เนาะ ขึ้นมาแล้วจั่งย่างเลาะเบิ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดอยากท้าทายคือซุมเฮาก็พากันขึ้นมาเนาะพี่น้อง ผู้ย่างลากหลังหมู่บ่ทันหมู่พี่น้องเอ้ย ผู้ไปแล้วผู้ อานนท์น้อยไปนำพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย ลากหลังหมู่แม่น้องอานนท์ เอาซะพี่น้องเอ้ยไปเด้อบัดนี้เนาะ ลำลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ โดยบุญฮอดยอดถึง ได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย โดย มาปากเซครั้งนี้กะ เฮาสิไปใส่น้ำแน่กะติดตามรับชมกดติดตามไว้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮาถ่ายลงไปพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ย ลำลาไปแล้วเนาะพบพ้อกันใหม่ ย่างบ่ทันหมู่จักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย